ยามาสามขวด
อ่า
แล้วมันบอกว่าไม่ใช่จุดสิบมันจะมาร้องพวกกูแล้วมันก็แจ้งนายกลงหัวพวกกู
แล้วมันเป็นอะไรมันเช็คไม่ได้เหรอครับ คือถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไง
ก็ผมพูดไปแล้วไง คนอะไรจะมาแทงครับ ผมอยู่มานานนะ
ก็คือก็คือได้
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไรเปล่าเป็นไรหรือเปล่า
จอ
เป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่า
บัตร
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
แทงมอนเร็ว
งานดำแทนได้ด้วยเหรอครับธรรมดา
ธรรมดาอะไรจุดสิบนะครับ
พอดีพี่สังคมบีบตอนผมเข้ามาใหม่ผมก็โดนงี้แหละ
A few moments later.
มีอะไรวะบัส
กูไปแทงมันจุดสิบใช่ไหม
อ่า
แต่พ่นยามาสามขวด
อ่า
แล้วมันบอกว่าไม่ใช่จุดสิบมันจะมาร้องพวกกูแล้วมันก็แจ้งนายกลงหัวพวกกู
ทำไมน้องทำงี้อ่ะ
ก่อนก่อนที่แจ้งนี่เบิ้งบนอยู่ว่ามันเป็นจุดสิบเนี่ย
ใช่เบิ้งแล้ว
พอหมายถึงเขาอ่ะ
เขาบอกได้เบิ้งมั่ง
คนใต้อยากกระแดะพูดอีสาน
น่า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 จะขายยาจนเพลินอ่ะ
ขายยาเพื่อนอีกแล้วเหรอ
อืม
คนที่แล้วก็ขายยาเพื่อนนะ
นี่ตามครับนี่ตามนี่ตาม
ที่ เรา ขายยาเพิ่มนะที่พี่ปัญหา
มันบอกมันบอกว่าไม่ใช่จุดสิบแทงได้ด้วยเหรอครับ จุดธรรมดาพูดกูอย่างเงี้ย
พูดแบบนี้ก็สวยดิหวานเจี๊ยบมา
กูกับไอ้บอลก็บอกว่าอะไรปะจุดสิบครับจุดสิบมันบอก
เดียว
จุดธรรมดาแทงได้ด้วยเหรอครับเหมือนมันไม่ฟังพวกกูอะ
นั่นแหละ แล้วแล้วก็ก่อนไปกูก็เลยบอกว่า เออ ตอนผมมาใหม่ผมก็โดนงี้แหละครับ
เออ มันก็ไม่แคร์มันก็จะเอาพวกกู
แล้วน้องชายแจ้งกันเลยเหรอ
นั่นดิ
มันถึงต้องแบบ
ก็ทำให้ไม่ไม่ก็ทำให้พวกกูเสียเวลาแล้วเสียเวลา
เอ้ยเขาเขาแจ้งเลยเหรอ
ใช่
แจ้งเลยแหละ
พี่เจลงหัวผม
โอ้โห
ผมไกบัสผมไกบัสโดนลงหัว
เขาบอกว่าถามเพื่อความแน่ใจว่าเป็นจุดสิบหรือเปล่า
ไปตรงที่อื่นไหมตรงนี้ตรงนี้
แน่ใจแต่ แต่แต่รู้ไหมว่าอะไรว่ามีคนมาลงหัวผมอ่ะ
ตรงนี้คนเยอะ
เดี๋ยวรอรอ
กูว่าตรงนี้คนเยอะตรงกูว่า
นี่ไงนี่ไงไอ้หนุ่มนี่ไงไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้หนุ่มหน้ามนต์นี่ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ปอน
โอ้ใช่เองปะ
ครับใช่ครับใช่
น้องชายไปทำแบบนั้นทำไมครับ
ไอโอชาให้บัตรวอล
เอาถ้าผมพูดไปแล้วว่าจุดสิบคุณไม่เชื่อหรอคิดว่าผมโกหกเหรอ
ไม่ผมพกไปแค่สามคนผมจะไปขายจุดสิบทำไม
ก็คิดว่าผมโกหกเหรอผมถาม
ไม่ผมก็ ticket ไปถามให้เพิ่ม
แล้ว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 คุณคุณไม่เชื่อแล้วเป็นไงต่อครับ คุณทำอะไรผมต่อ
ไม่ผมไม่ผมผมไม่ว่าไม่เชื่อแต่ผมแค่แบบไม่ชัวร์ไงผมก็เลย
อ่าไม่ชัวร์แล้วแล้วทำไมครับ แล้วแล้วแล้วผมเสียอะไรไปบ้าง
มันเป็นเรื่องนอกประเทศนะ
อ่ามันมันมันเป็นเออ
ก่อนนะ
ไม่แล้วมัน
ไม่มาถามนะครับ
แล้วมันเป็นอะไรมันเช็คไม่ได้เหรอครับ คือถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไง
ก็ผมพูดไปแล้วไง คนอะไรจะมาแทงครับ ผมอยู่มานานนะ
ก็คือก็คือ
ไม่แล้วเป็นไรแล้วพูดเป็นไรเป็นไรเปล่าเป็นไรหรือเปล่า
จอ
เป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่า
บาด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 ใจเย็น
เป็นไรหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นเสียงทำไมเป็นไรหรือเปล่า
โอ้โหมีแต่คุณเหรอขึ้นเสียงเนาะ
ไม่เป็นไรแล้วทำไมไม่พอใจอะไรเปล่าอ่ะ
บาดบาดใจเย็นเพื่อน
เป็นอะไร
บาดใจเย็นเพื่อน
มีอาการอะไรอ่ะ
บาดใจเย็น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 หน้า
มีแต่คุณมีอาการนี่
เอานะ บา
เอาทำไมอ่ะเอาเอาอันนี้อันนี้เราหลอกป่ะครับ
บาดเอาหน้า
เราหลอกเปล่า
เอาหน้าบาดใจเย็น
นี่คุณเอาเรื่องเอาเรื่องอะไรมาพูดครับ
เอาหน้า
เอาเรื่องอะไรมาพูดก็ก็เรื่องที่มันเสียเวลาผมไหมครับ มันเสียเวลาผม
ใจเย็นหน่อยเพื่อนเอาหน้า
มันเสียเวลาผมไงทำไมอ่ะ
ก็คือสรุปตรงนั้นมันคือจุดสิบถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับถ้างั้นก็ โอเคเข้าใจเข้าใจ
บาสเอาหน่าโธ่
ผมไม่อยากได้คำขอโทษ
แค่ นี้เอง บาสอย่าบอกนะว่า อยากได้ก่อ
เดี๋ยวพี่เองก็รอเขาเช็คถ้าเช็คออกมามันคือจุดสิบก็คือเราเราผิดไง
เขาเขาจะให้พี่เขา
แต่นี่มัน
แกงนักเลงบัสแกงนักเลงเขาแกงนักเลงไว้เพื่อน
ผมไม่อยากได้ผมผมไม่อยากได้
อะไรครับ
คำขอโทษ
อะไรแกงนักเลงอะไร
เป็นไรเป็นไรมีอาการอะไรเปล่า
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเรื่องมาจากไหนอะแก
แล้วมึงเป็นแล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรแล้วมึงเป็นเชี่ยอะไร
ใจเย็นปอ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 นถือว่ากูขอ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่อายุเยอะแล้วเป็นเชี่ยอะไรกูเตะไม่เท้าไอ้สัตว์
มึงดูมึง
เอ็มดีอ่านนะเอ็มดีอ่านนะ
มันไม่ยอมนะกูบอกเลยนะมันไม่ยอมแล้วนะกูบอกเลย
นะอ่านนะมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรมึงมีอาการอะไรเนี่ย
บาส
ไม่มึงมึงเถียงปากงี้มึงเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
บาส
เอาเปล่าเอากูเปล่า
ไอ้สัตว์มึงแก่กว่าแล้วเป็นเชี่ยกูเตะไม่เท้ามึงไอ้แก่ไอ้เหี้ย
ปอนปอนปอน
มีมีเพนไหมมีเพนไหม
ไม่คุณเหมือนคุณไม่พอใจผมนะคุณจะเอาอะไรจากผมหรือเปล่า
กูบอกเลยนะมัน
พูดเลยครับพูดเลยจะเอาอะไรผมพูดเลย
มันไม่ได้มีอะไรเลยคือน้อง
มัน
แล้วแล้วเป็นอะไรแล้วแล้วเป็นแล้วเป็นอะไรที่ต้องแบบอารมณ์เสียเป็นอะไร
ชัวร์
มันฉุนจัดอะที่มึงบอกว่าจะเตะไม้
คือหน้าจอน้อง
ไม่
เท้า
อะไรครับอะไรคือหน้าจอผมไม่เข้าใจ
ตอนนี้คอมกูแบบไม่โหลดไม่
กูบอกเลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้คือหน้าจอครับไม่เข้าใจ อธิบายให้มันกว้างกว่านี้หน่อยไหม
ครับคือน้องที่ไปตรงนั้นเขาคิดว่าเป็นจุดเขียวธรรมดาไม่ใช่จุดสิบ
แต่จุดเจอธรรมดา
ได้ได้ได้ดูหรือเปล่าครับได้ดูหรือเปล่าว่าเป็นจุดสิบไม่ได้ดูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อ่าแล้วเป็นความผิดใครครับ
อ่าเป็นความผิดผมครับ
อ่าแล้ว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 ผมเสียเวลามากเลยผมกำลังไล่ไล่ไล่คนใกล้กระทืบคนอยู่แล้วต้องมาเบรกผมอะ แล้วผม เสียอะไรไปเยอะ ผมได้อะไรบ้างอะจากพวกคุณอะ
ถ้าเบรกคุณคุณแจ้งกลับเลยไหมคือคือคุณก็แจ้งไปเลยทั้งนั้นน่ะถ้าน้องมันไปเบรกอ่ะ
แจ้งอะไรครับอะไรคือแจ้ง งง
ก็คือ
มันเป็นเรื่องข้างในหรือเปล่าครับมันเป็นเรื่องข้างในหรือเปล่า ข้างในมีมีแจ้งอะไรด้วยเหรอครับ
คือมันเป็นเรื่องจากข้างนอกน้องที่เขาเข้ามาตอนเนี้ย จะต้องพูดยังไง
มึงอะเอาออกไปด้านนอก
จุดสิบนะครับจุดสิบนะ
ขอบคุณนะครับเอาออกไปด้านนอกก่อนนะ
คุณเอาออกไปด้านนอกหรือเปล่าไม่ใช่ผม
อ่ะเท่าที่กู
ข้างในคือคุณไม่มาถามผมเองหรือเปล่า คุณเลือกที่จะไม่ถามผมหรือเปล่าครับ แต่คุณเลือกที่ไปทำอย่างอย่างนั้นน่ะ งง
คือที่กูฟังมาคร่าวๆก็คือ <clears throat> เราไปดักจุดสิบใช่ไหมเพื่อนแล้วคนนี้มาขายแล้ว
ไม่ดักคือ
ไม่ได้ดักกูกูขับผ่าน
ไปผักผ่านแล้วกูไปเจอเขาขายกูเลยแทง
แล้วคนเนี้ยก็เหมือนจะแบบไม่มั่นใจว่าใช่จุดสิบหรือเปล่า
เขาก็ถามกูสองรอบใช่ไหมกูก็ตอบไปแล้วว่าสองรอบว่าเออว่าจุดสิบ
อันนี้เพื่อนผมน่าจะงงตรงที่ทำไมคุณถึงแบบเลือกที่จะไปถามนายกครับทำไมเราไม่จบกันในเมืองหรือว่าถามเพื่อนก็ได้หรืออะไรแบบนั้นอ่ะ
ดูอารมณ์เสียนะมีมีอาการป่ะน่ะ
อ่ะใช่ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้เข้าใจเลย
อ่าแล้วแล้วแล้วตกลงใครผิดครับเรื่องนี้
อ่าผมผมครับผม
ไม่มึงถามมึงถามเขาไปแล้วแล้วแล้วคือถามไปแล้วใช่ไหมถ้าตรงตรงที่จุดอ่ะ
ผมผมถามแล้วว่าถ้า
ก็ผมไปบอกแล้วผมก็บอกไปแล้วนะตรงจุดอ่ะ
คือถ้าเขาคือเขามั่นใจแล้ว
อืม
อ่าคนไทยด้วยกันห้าล้านจบ
ไม่แต่ผมไม่ชวนไงผมก็เลยอันนี้ไปเฉย
ก็ช่วยกันตอนมาถามบอกผมก่อนหรือเปล่า
ใช่ตรงนี้เข้าใจฝั่ง เอ็ม ดี ครับ
อืมก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ
แต่ผมตอนแรกผมไม่อะไรนะตอนนี้ผมผมอะไรแล้วเพราะว่ามีมีอาการแล้ว
ไม่ได้พูดเลย
คือคนนี้เขาคุยแล้วแบบ
กูไม่ได้พูด
มีอาการอะไรเลยผมแค่มามาถามว่าเออ
เห็นมีอารมณ์ไงก็เห็นมีอารมณ์ผมก็เลยอยากอยากจะรู้ไงว่าอารมณ์มันจะแข็งแค่ไหนตอนนี้ผมติดใจละผมติดใจคุณละ
เออกูไม่โอเคกูไม่โอเค
เพราะคุณคุณก็น่าจะดูโตนะแต่เท่านั้นอะไม่ไม่ไม่คิดจะคุยกันเลยเหรอเรื่องข้างในอะจะจะเอาอย่างเดียวเลยเหรอผมงง
ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะปอนใจเย็นนะวัด
ถ้าที่ผมพูดไปมันมันพูดไม่ดีก็ขอโทษด้วยครับ
ไม่เอาครับกระสุนสามร้อยแม็กครับ
ไอ้ลู
มึงดูหน้ามันดิไอ้สัตว์เหี้ยกูบอกเลยนะมันเอาจริงนะ
อันนี้
มันเอาจริงนะ
ผมตัดสินใจไม่ได้ครับต้องรอหัวหน้าแก๊ง
มันเอาจริงนะกูบอกเลยนะ
ตอบได้ไหมว่าผมต้องรอนานแค่ไหน
ให้สภาตัดสินได้เลยครับอันนี้ผมไม่รู้เลย
กูบอกเลยนะมันเอาจริงนะ
ตอนนี้เขาน่าจะนอนไปแล้วอะรอพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
สภาตัดสินเลยครับนี่มันคนละเวลาแล้วครับสภาน่าจะปิดนะครับ
เอองั้นมันต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วแล้วครับเขานอนไปแล้วอะผมไม่รู้จะตามเขาทางไหน
แล้วพรุ่งนี้คิดว่าผมจะได้อะไรไหมอ่ะหรือไง
เขาก็จะให้สภาดูเรื่องนี้ไงเพื่อน
โอเคก็ได้ก็ได้พี่ตอนได้มาด้วยพรุ่งนี้
กูดูทรงแต่สุดท้ายสภาก็ไม่น่าให้นะ
กูโดนเบรกนะ
เออโดนเบรกนะ
แต่ก็ใช่
โดนเบรกทั้งตอนโดนแทงจุดสิบแล้วบอกว่าไม่ใช่จุดสิบอ่ะ
แล้วก็ดึงไปข้างเรื่องข้างนอกนะคุณคิดดูดี
ๆมันหลายเบรกนะ
อันนี้ถ้าผิดกฎผมก็ตามว่าตามกฎได้เลย
มันไม่ได้ผิดกฎหรอกครับพวกผมไม่อยากเล่นกฎอะไรพวกนี้ครับคืออยากเอาตรงเนี้ยอยากอยู่ตรงเนี้ย
มันก็อยู่ที่ผมว่าผมจะเอาเรื่องกฎหรือจะเอาเรื่องตีหรือเปล่า
คือตอนเนี้ยเพื่อนผมร้อนตรงที่ทำไมอยู่ดีๆคุณมาแบบโพงพางโฉงฉางกันเลยอะน้ำเสียงคุณอะ
เมื่อกี้ใช่แล้วเมื่อกี้มีปากมีเสียงกับผมเลยนะคิดหรอกว่าจะไม่ได้ตีอะคนก็เป็นพยานเยอะๆตรงเนี้ยคุณคุณก็ถกเสียงกับผมแบบขึ้นเสียง
อย่าแหลมกูแหลม
มีเสียงกันอะ
กูโดนเหล่ามา
คุณก็มาพูดนี่ว่า
กูแหลม
ก็คุณนั่นแหละมีอาการคุณพูดกับผม
ไม่แคร์
ผมแค่ถามเรื่องเรื่องเรื่องบอกแก๊งนักเลงคืออะไร
ไม่เอามึงเอากูไหมไอ้แก่
กูไม่สนใจเย็นเพื่อนใจเย็นปอนปอนปอน
นะครับก็ตามนั้นแหละก็
ปอนปอน
ก็ก็นะครับถ้าพรุ่งนี้ยังไงผมว่าผมถือไพ่เหนือกว่าคุณอยู่แล้ว
ครับครับ
มันเอาไม่ได้หรอกจริงนะ
ก็ไว้คุยครับเรื่องนี้ไม่จบง่าย
กูบอกเลยนะมัน
เดี๋ยวผมแจ้งกับทาง
มันไม่ได้
ถ้าผมไม่ได้ผมก็ยาวๆครับรู้อยู่นะมันจะโดนอะไรอ่ะไม่แคร์นะผมบอกก่อน
อย่าไป
เพราะคุณเลือกที่จะเป็นอย่างนี้ ไปไป
จบแล้วมั้งเพื่อนกลับไปเลย
สัตว์ถ้าวันไหนมึงถือไม้เท้ากูเตะไม้เท้ามึงแน่ไอ้สัตว์
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เหี้ย
ใจเย็นปอน
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไม่ลงตัวเดี๋ยวกูบอกว่าให้ทำอะไร
เราอยู่เฉยๆเธอ
พูดเยอะไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดน
ดีดีพี่โดสวัสดีพี่โด
สวัสดีครับน้องชายกูเจอมึงอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับเจอพี่
ไม่ ตอนตอนแรกมันเถียงกูมันมีอาการใหญ่เลย
พี่
คือมันเจ้ากับกู
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก่นเจ้ากับกู
มีแต่
ไอ้เหี้ยปอนจะเตะไม้เท้ามันอย่างเดียวนะ
ไอปอนกูบอกเลยนะมันมันแหย่งมึงจริงนะมันมันแบบ
เออ
มันมันมันหมั่นเคี้ยวจริงนะกูไม่ได้ใส่ไฟเนี่ยมันกูได้ยินมันแบบซุบซิบภายในใจมันบอกว่าไอ้เหี้ยนี่แหลมคุยเลยวะไอ้สัตว์ไอ้ลูกกระจอกในแก๊งเนี่ยกูได้ยินจริง
เดินไปเตะไม้
ไม่ได้ใส่ไฟนะ
งงเลย
มันบอกด้วยไอ้เหี้ยมันมึงจะโวยวายทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์พูดดีๆก็ได้ มันพูด
ถ้าไม่ได้ตี กูเป็นโจรกูปล้นแต่มันมึงฟังกูนะ
เออ
กูจะปล้นมันอยู่งั้นแหละไอ้เหี้ย
เออ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย